อันนี้แสงสีเสียงนะคะ ยามค่ำคืนที่ถนนคนเดินเมืองเก่าคัชกาค่ะ อันนี้คนเริ่มเบาบางแล้วนะคะ เวลาก็ตี 1ละ เขาจะปิดตลาดประมาณตี 2ค่ะ อันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภา 2568 นะคะ เขาก็เอาไฟตกแต่งต้นไม้เนาะ มันก็เลยดูแบบสวยงามเนี่ยนะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะ ภาพอาจจะสั่นหน่อย แถวนี้มีที่พักนะคะ ไอบิด มีไอบิดที่เห็นแน่ๆค่ะ แต่ข้อเสียนะ รถเข้ามาไม่ได้ คุณต้องลากกระเป๋าเข้ามานะ ข้อดีคืออยู่ใจกลางของกิน ตลาดของกิน อะไรต่างๆนานา แต่ข้อเสียคือคุณต้องลากกระเป๋า ไม่อย่างนั้นก็คือต้องนอนโรงแรมที่ริมถนนนิดนึง มันจะมีโรงแรมที่น่าพักอยู่อะค่ะ มันใกล้ที่นี่ แล้วก็มันก็สะดวกสบายกว่า เวลาเราเรียกแท็กซี่ไปสนามบิน หรือไปสถานีรถไฟ มันจะสะดวกสบายกว่า เพราะถ้าเรานอนที่เนี่ยเราต้องลากกระเป๋าไปไกลหน่อย แต่ว่าแสงสีเสียงนี่โอเคนะ หัวค่ำนี่อยู่ยิ่งดีใหญ่เลย เพราะตอนหัวค่ำจะคึกคัก แล้วก็จะมีการแสดง มีเต้นรำนิดๆหน่อยๆ คนก็จะเยอะ พอดึกก็จะเงียบ นี่แสงสีเสียงเขา มีอาหาร มีของฝาก มีของแห้ง มีชานะคะ คนที่นี่เขาชอบดื่มชากัน ไม่มีน้ำร้อน ไม่มีน้ำเย็นนะ น้ำร้อนเปล่าๆก็ยังไม่ค่อยมี มีน้ำชาค่ะ ชาเขาหอมนะ บางร้านก็หอมดี บางร้านก็ไม่ค่อยหอม อันเนี้ยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองเก่าคาชกา